ก็สวัสดีครับนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมผ่านพบในชีวิตนะฮะ จน ผมได้ผูกแขนแม่ผม ผูก ได้สายสิญจน์เต็มข้อมือเลยนะฮะ เรื่องนี้ ผมไม่ได้ ผ่านพบคนเดียวนะฮะ เมื่อก่อน เมื่อก่อนนะครับสมัยตอนเป็นวัยรุ่นนะฮะ ก็ประมาณอยู่ปวสสอง หรือประมาณนี้นะฮะอายุก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบต้นๆนะครับ ผมก็เจอเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งนะฮะ ผมเจอเรื่องแปลกเรื่องหนึ่งนะฮะ หลานชายผมนะฮะหลานชายผมชื่อว่าตุ้มไอ้ตุ้มนะฮะ จะไปกินเหล้าที่บ้านสงยางนะครับผมขออนุญาตออกชื่อ สถานที่นะครับเพราะว่าเรื่องเล่ามันก็ต้องเรื่องเล่าตามความที่เราผ่านพบนะฮะถ้าทำให้บ้าน นั้นเสียชื่อก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไอ้ตุ้มหลานผมเนี่ยมันชอบมันไปกินเหล้าบ้านสงยางกับบ้านไอ้เหน่งนะฮะ ไอ้เหน่ง แล้วก็ ผม กับไอ้เล็กแฟนไอ้ตุ้มตรงนี้นะฮะ ไอ้เล็กก็อยากจะไปตามหา ไอ้ตุ้มเป็นสามีนะครับ บ้านผมอยู่บ้านทุ่งฝนนะฮะบ้านอยู่ฝั่งอุดรธานีนะฮะ ส่วนบ้าน บ้านสงยางสงยางหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมไปครั้งแรกบ้านสงยางนั้นอยู่ฝั่งสกลนคร น่าจะเป็นอำเภออะไร สว่างแดนดินนะฮะ มีแม่น้ำสงคราม กั้นนะฮะ ทั้งสองบ้านนี้ใกล้กันนิดเดียวนะฮะอุดรธานีกับสกลนครนะฮะ ไอ้เล็กมันก็พาผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะฮะเพื่อที่จะไปตามหาไอ้ตุ้มบ้านสงยางที่อยู่กับบ้านไอ้เน่งนะครับ ผมกับไอ้เล็กก็ขี่รถผ่านไปทางบ้านบ่อล้างเออบ้าน ปะกอนะฮะแล้วก็ข้ามขัวนะครับ ข้ามสะพานนะครับ ไปบ้านบ่อล้างจะเลี้ยวซ้าย ผมกับไอ้เล็กก็คือเลี้ยวขวานะฮะ เลี้ยวขวา สักพัก ทางเข้าบ้านสงยางเขียนไว้ ผมก็เลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขี่ไปได้สักพักนะครับ เจอโรงเรียนด้านขวามือนะฮะ เจอโรงเรียนบ้านขวามือ แล้วผมก็เจอควันชนิดหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าควันอะไรเมื่อก่อนชาวบ้านบ้านผมเองก็นิยมเผาถ่านด้วยแกลบ แกลบก็คือ ขุดขุดดินนะฮะเป็นแอ่งนิดเดียวแล้วเอาไม้ใส่แล้วก็เอาแกลบกบแล้วก็จุดจุดจุดไฟเผา จุดไฟเผาแกลบเพื่อจะให้ได้ถ่านนะฮะ มันก็ลอยคุ้งมานะครับลอยคุ้งมา ผ่าน ผ่านหน้าโรงเรียน ได้ไม่นาน คิดว่าเป็นบ้านไม่ใหญ่นะฮะบ้านสงยางคิดว่าบ้านไม่ใหญ่ แวบแรกบ้านหลังแรกที่ผมเจอเลยนะครับ ผมก็เลี้ยวเข้าไปจอด กับไอ้เล็ก ที่เป็นแฟนหลานผมอะ เลี้ยวไปจอดปุ๊บบ้านหลังแรกเลยไม่มีบ้านหลังอื่นติดเลย อยู่ซ้ายมือ นะฮะ แล้วผมก็เดินเข้าไป นะรู้สึกขนลุกเลยนะฮะ ผมก็เดินเข้าไป ข้างหน้าจะปลูกดอกบานไม่รู้โรยนะฮะแล้วก็สานด้วย ไม้บ้านผมเรียก สานกระแตนะฮะ ไม้สักกันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆด้านซ้ายมือเป็นข้อไก่ นะฮะบ้านปลูกเป็นทุนสูงขึ้น ข้างบน เป็นแคร่นะฮะซึ่งก็มีวัยรุ่น ซึ่งก็มีวัยรุ่นนั่งอยู่นั้น ที่ผมรู้สึกได้นะฮะที่ผมเห็นนะฮะ ที่ผมเห็นนะครับ มีประมาณ ห้าหก คน มีประมาณ ห้าหก คน วัยรุ่นทุกคน สวมเสื้อ ใส่เสื้อลายสก๊อต แขนยาว วัยรุ่นทุกคนนะฮะ ผมขนลุกนะครับ วัยรุ่นทุกคนใส่เสื้อ แขนยาวลายสก๊อต ลายหมากฮอต เมื่อก่อนนิยมมากนะครับ ผมกำลังจะเดินเข้าไป ผมต้องหยุดชะงัก ผมไม่เห็นหน้า สักคน คุณเชื่อไหมฮะวัยรุ่นทุกคนก้มหัวลงอย่างนี้ บางคนก็ก้มไปอย่างนี้ ผมไม่สามารถที่จะเห็นหน้าใครสักคนได้ ไอ้เล็กอยู่มอเตอร์ไซค์ข้างหลังผมไอ้เล็กก็เห็น ผมมองไม่ออกว่าคนไหนหน้าไหนหน้าไหน ผมคิดไปในทางที่ดีเขาก็คงจะเมาทุกคนก้มหัวได้ ผมเห็นแม้กระทั่งกีตาร์อยู่ในเสา นั่งก้มหัวอยู่อย่างนี้ ไอ้เล็กสะกิดผม พี่บุ๋มพี่บุ๋มอย่าเข้าไปเลย อย่าเข้าไปเพราะว่า เขากลัวเขาเมาแล้วกลัวว่าเขาออกมา ทำร้ายเรานะฮะ ผมก็หยุดชะงัก ผมก็ละสายตาไปโอเคเดี๋ยวเราไปถามหาวัยรุ่นในหมู่บ้านดีกว่า หลังจากนั้นผมไอ้เล็กก็ ขี่รถเข้าในหมู่บ้าน นะฮะขี่มาทางซ้ายมือก็เป็นบ้านคนเต็มไปหมดเลยซ้ายมือเต็มบ้านมี ก็คือเป็นบ้านนะฮะเป็นบ้านอ่ะเป็นบ้านอ่ะซ้ายมือก็มีเป็นบ้านเป็นบ้านก็ขี่ไปตามหาตามวงเล่าว่าเห็นไอ้ตุ้มไหม ก็ไปถามหาจน จนเจอบ้านต้นมะม่วงใหญ่ๆนะฮะ เขาบอกว่าไอ้ตุ้มกับไอ้เหน่งอยู่แถวนี้ เออ แถวนี้แสดงว่าเมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์นะฮะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ เมื่อก่อนไม่มีโทรศัพท์ ก็ไปตามหาปุ๊บ อ่ะ ไม่เห็นแล้วก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตุ้มมันก็คงกลับเอง นะฮะ พวกผมเดี๋ยวไอ้ตุ้มก็คงกลับเอง อ่ะพวกผมก็คือตัดสินใจจะกลับละกับไอ้เล็ก ขี่มาทางเดิมนะฮะ ที่ผมขี่ไป บ้านเยอะๆอยู่หลังอยู่ด้านซ้ายถูกไหมฮะ ผมก็จะขี่กลับทางเดิม บ้านนั้นก็เป็นไม่น่าจะใหญ่อะ ผมก็ขี่กลับทางเดิม คุณเชื่อไหม ถ้าผมไม่เมาอะไรสักอย่างนะผม ผมยอมรับว่าผมไม่เมาเลยผมไม่เมาผมไม่เสพผมไม่ อะไรสักอย่างอะ ผมขี่กลับมาทางเดิม บ้านที่อยู่ด้านขวามือ มีแต่ป่ากล้วย กับเล้า นะฮะ มีแต่ป่ากล้วยกับเล้านะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่ผมยังไม่บวชนะนะฮะ มีแต่ป่ากล้วยกับเล้า คุณเชื่อไหมว่า ผมอยู่ท่องอยู่ในใจว่า กูมาผิดทางหรือเปล่า กูมาผิดทางหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ขี่กลับกลับแล้วกลับเล่าเลขสามสี่รอบ ก็ไม่เจอบ้านหลายๆหลัง เจอแต่ป่ากล้วยกับเล้า ขึ้นแซมกันไปหมดเลย กลางบ้านนะฮะกลางบ้าน ผมบอกว่าเล็กไม่ได้ท่าละรีบกลับไปรีบกลับเถอะ รีบกลับอันนี้ไม่เท่าไหร่ที่ผมผมเจอนะฮะ ผมก็รีบกลับ <laughs> เดี๋ยว กลับ อันนี้ทิ้งมันไปเลย เราอาจจะ หลงทาง เราอาจจะหลงทาง มันมาพีคสุดตอนนี้ มากลัวสุดแบบไอ้ขนหัวลุกตรงนี้ ไอ้บ้านหลังแรกที่ผมเห็นวัยรุ่น ยกถุนสูงที่ผมจะเดินเข้าไป มันเป็นทุ่งนา นะฮะ มันเป็นทุ่งนาหมดเลย นะฮะ ผมนี่แทบร้องไห้นะฮะ มันเป็นทุ่งนาหมดเลย อะไรเนี่ย แล้วหลังจากนั้น ผมยังไม่กลับนะฮะ บ้านหลังแรกที่ผมเห็นมันเป็นทุ่งนาไปหมดเลย ผมก็งงงันอยู่สักพัก เพราะว่ามันมีทางเข้าทางเดียวห่างจากโรงเรียนมาก็มีทางเข้าทางเดียว นะฮะ ไม่มีบ้านคน ไม่มีดอกบานไม่รู้โรย ไม่มีเล้าไก่ ไม่มีวัยรุ่นกินเหล้า เป็นทุ่งนาโล่งๆ ผมกลับบ้านไม่ได้ละกับไอ้เล็ก ผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปที่เดิม เพื่อจะไปหาบ้านที่ร้านขายของที่ต้นมะม่วงใหญ่ๆอยู่ในหมู่บ้านแล้วไปบอกว่าเขาพวกผมไปเจอเหตุการณ์อะไรมา พวกผมก็ขี่เข้าไป ขี่เข้าไปสุดในหมู่บ้านเลย แล้วก็ถามบอกว่าพวกผมเจอเจอผีหลอก นะฮะผมก็ผมก็เล่าว่าเจอบ้านอย่างนี้อย่างนี้ คุณเชื่อไหม ไม่มีใครเชื่อ หาว่าพวกผมเมายา หาว่าพวกผมเมายา หาว่าพวกผมจะไปซื้อยา แล้วก็สร้างสถานการณ์ ตอนนั้นเล่าให้ใครฟังเขามันเป็นร้านขายของที่มีต้นมะม่วงใหญ่ๆผมไม่แน่ใจว่า สุดก็ไปในหมู่บ้านเลยนะฮะเลี้ยวขวานิดนึง เขาหาว่าพวกผมเมายา มากูเรื่องหรือว่าเป็นสายตำรวจอะไรสักอย่างนี่นะผมก็ไม่เข้าใจนะตอนนั้นเห็นท่าไม่ดีแล้วผมก็ เห็นเห็นท่าไม่ดีก็เอา กลับ ไอเล็กกลับเถอะ ไอเล็กกลับเถอะ ผมกับไอเล็กก็จะขี่รถกลับ พอจะขี่รถกลับ บังเอิญได้ยินเสียงแว่วๆผมอาจจะหูเพี้ยนก็ได้นะ เป็นการบังเอิญได้ยินเสียงแว่วๆว่า รถผ้าป่า เขามาไม่ถึง แต่ผมไม่ได้หาข้อมูลนะ ผมไม่เอาแล้ว จบก็คือจบ คิดว่าผมหูแว่ว จะเจออะไรก็ช่างเถอะ เพราะเราคิดว่าเราเป็นวิทยาศาสตร์ มันพิสูจน์ไม่ได้เราไม่ต้องการให้ใครมาเชื่อ เป็นเหตุการณ์ที่ผ่านพบ นะ หลังจากนั้นผมกับไอ้เล็ก ก็กลับโดยไม่มีไอ้ตุ้ม เพราะว่าเจออย่างนี้เราก็ไม่มีจิตใจที่จะอยู่ต่อ นะเขาก็หาว่าเรา <laughs> เมาเมาเมาอะไรสักอย่างมากุเรื่องขึ้นนะผมก็ กลับไปเล็กก็กลับบ้านนะ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะฮะ แล้วเย็นๆไอ้ตุ้มก็กลับส่วนผมกับไอ้เล็กก็มาเล่าให้แม่ฟัง ผูกแขนเต็มอยู่นี่เนี่ย แม่ผมจะรู้ว่าผมไม่ได้ยุ่งกับสิ่งพวกนี้ นะผมไม่ค่อยชอบนะพวก อบายมุขแล้วก็ยาเสพติดนะครับ แต่ มันไม่มีใครเชื่อหรอกไอ้เรื่องนี้มันพิสูจน์ไม่ได้นะฮะ ก็เป็นประสบการณ์ของผมนะผมก็เก็บไว้ในใจผมเล่าเป็นร้อยครั้งผมก็จะพูด ซ้ำๆคำเดิมนะแต่ไปถามไอ้เล็กไอ้เล็กจะรู้จำได้หรือเปล่านะมันเหตุการณ์มัน นานมากนะครับ เล่าเป็นร้อยครั้งผมก็จะเล่าแบบเดิม นะฮะ แต่เหตุการณ์ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เจออีกหลังจากที่ผมบวช นะฮะ ส่วนคุณใครจะเชื่อไม่เชื่อนั้นก็เป็นเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดมากับผม นะฮะ แล้วผมก็ไม่ได้เชื่อแล้วผมก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรมากมาย ผมจะโทษตัวเองว่า อาจจะจำเส้นทางผิด อาจจะหูแว่ว ถามว่าทำไม มันจะทำให้เราสบายใจ ถ้าคุณไปค้น ไปค้นลึกๆผมก็ไม่รู้ว่าเราจะ อะไรสักอย่าง นี่ครับเหตุการณ์ที่ผมเจอ คุณเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ไหม มาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากครับ กับครีเอเตอร์ มือทอง